ผลงาน10หลังครับ10หลังในหมายเบ็ด ครับโอ้โหเยอะมาก1 กิโลนิดๆครับ ครับผมสวัสดีกันในยามเช้าครับพี่น้องนะครับ เช้าวันหยุดแห่งการไม่ได้ทำงานครับพาพี่พาน้องมาทำการ ยามแนวดักกุ้งครับ เหมือนเดิมมากับนายเอนี่ครับสุดยอด เอก็ยืนอยู่นี่แกโชว์เหยื่อ เราจะมาเติมเหยื่อดักกุ้งแล้วก็ยามเนาะนะเนาะ
ครับโอเคโอเคเราต้องดูมันอีกรอบหนึ่งทั้งนั้นแต่มันจะไปตามน้ำหมด
โอเคครับ ครับน้ำมันไหลแห้งครับเนี่ยโอ้โหบรรยากาศ นะครับ น้ำล้นครับเรามาดูว่าเราจะมีความหมานบ่นะครับสำหรับการยาม กุ้งของเฮาในมื้อนี้ครับ หลังแรกอยู่ตรงข้างในครับ ใส่พาน้ำไปเลยครับ มีความหมานไหมนะครับ โอ้น้ำพัดจนลอยแล้วครับนี่ น้ำมันวนครับตรงนี้ ดูแล้วขึ้นไปเลยหลังแรก อ้าวมีตัวมีตัว มันมีตัวอยู่
ดีวะ
นะครับ โอ้ใส่ได้ครับกุ้งมึงอะนะครับโอ้โหหลังเดียวครับ หลังเดียวครับ เงียหายเบิดครับเนี่ย
บีเหือปลาบี
เนี่ยหลังที่สองครับโอ้น้ำเลิกครับตรงนี้ กว้างคางหญ้าเลยครับ บางบนหญ้าไปเลยหมานบอหมานบอ ตรงนี้ โอ้ได้หลายขึ้นครับหลังนี่ เนี่ย โอ้โหหลังเดียวครับ
พอตลาดรวมแล้วมันเยอะตอนแรกพอตลาดเท่มันนิดเดียว
<laughs> หมานครับหมานนะครับ ยอดครับ โอเคครับโอเค นี่สองหลังเองนี่นะ นี่หลังแรกครับ
เอาหอยตัวใหญ่ไว้เพื่อ
นี่หลังนี่โอ้โหหอยตัวใหญ่ๆไว้ กุ้งหลายครับขนาดน้ำไหล
หอยตัวใหญ่มาไว้
อ่ะ นี่ครับไปเบิ่งกุ้งครับข้างในครับ หลังเดียวครับสวดๆนี่ครับหลังเดียวล้วนๆครับโอ้หมานครับ นะครับ หลังต่อมานะครับ อยู่ตรงไหนล่ะ นี่ ลงยากจักหน่อยครับ หมายนี่มันมื่นครับ มันเป็นดินเหนียวนะครับ หมายนี่มันเป็นดิน โอ้โห เห็นหัวบานครับ เห็นหัวบาน เห็นหัวบาน โอ้โห บานทั้งกุ้งทั้งหอยครับ เอ้ย อย่างหลายครับพุ้นอะ
โอ้
จะได้มาใกล้ๆ ครับ นี่ เบิ้งครับ หลังเดียว โอ้โห สุดยอดครับพุ้นอะ หลังเดียว 2 ขีด 3 ขีดเลยเนี่ย 2 ขีดเนี่ย มันฮักมันแน่น อันเอกเก็บหอยแล้ว นี่ครับ มีความหมานครับ เหยื่อเด็ดครับ เหยื่อเด็ด ขนาดน้ำไหลหลายๆ ก็ยังเข้าดีครับ พี่น้องลองเบิ่งครับ ข้าว ไอ้นั่นนะครับ เป็นข้าวอะ รำนะครับ รำคั่วผสมกับหัวอาหารไก่น้อย ผสมหัวอาหารปลาดุกครับ
เอาก็ออกดูกันหมดนี่แหละ
เออ เอาออกเลย
ใส่ถังไว้หมดเลย
โอเค ครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับ มีความหมานหรือเปล่านะครับ มีใส่นอนะ ดักเข้าครับ หาบ่พ้อซ้ำนี่ จมหายครับเนี่ย ต้องงมหรือมั้งครับเนี่ย ขออนุญาตจักหน่อยครับ
ไปหา มันจะอยู่ เออ ไหน ไปหาที่
มันจะหาได้ไง เอาไปใส่ข้างบนหมดแล้ว
เออ
ทำไมแกไม่บอกอ่ะ
เอ้า ใครจำแล้วก็คิดว่าความจำดีเหมือนกัน
โอเค มันบ่ได้หายครับ มันเอาไปใส่ข้างบนหมดแล้วอ่ะ ลืมครับ ลืม โอ้โห
หาดิ่งๆ มาก็คิดว่า เอ้า มันก็ไปใส่บนรถแล้วเนาะ
เออ
คิดว่ามันยังมีเหลืออีกอันหนึ่ง มัน
โอ้โห ครับ ไปเบิ่งข้างเทิงครับ นี่ครับ มันอยู่นี่ครับ บ่ได้อยู่ข้างล่าง โอ้ย ในเอนี่ก็ได้ โอ้ย เบิ่งทางนี้ครับ มันสิมีความหมานหรือเปล่า เฮาใหญ่มากครับ เฮาบ่ได้ใส่ข้างล่าง มาลุ้นกัน อ้าว มีเสียง มีเสียง เอ๋ มีเสียง อ้าว พอได้กินครับ นิดหน่อย นะครับ ปลาซิวครับ นี่ครับ อึ๊บ หลังต่อมาครับ วัดดวงกันดูครับ มีเสียงครับ มีเสียง อึ๊บ โอ้ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ เยอะเลยครับ ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งครับเนี่ย ครับ นะ หลังต่อมาครับ เหยื่อเด็ดดักกุ้งของเราครับ โอ้ คือเอาลงเอายากแท้เนาะบาดนี้ ครับ เฮ้ย มีเสียงอยู่นะ เรียครับ ทั้งหอยทั้งกุ้งครับ หลังรองสุดท้ายครับ นี่วางโคโลอยู่น้ำตื้นนี่ครับ มันสิคือบ่ครับเนี่ย โอ้ น้ำมันหลายครับ น้ำมันหลายช่วงนี้ นี่ไหม มีไหม มีไหม ใช้ได้อยู่ครับ พอได้อยู่นะ นี่ครับ สวยงามครับ มา หลังสุดท้ายครับ อยู่ตรงนี้ ตรงไหนอ่ะ คือบ่เห็น
มัดไว้เลย มัดไว้
เอ๊ะ เดี๋ยวหาครับ น้ำพัดไปแล้วมั้งครับเนี่ย หลังสุดท้ายหายครับ น่าจะเป็นทีมงานคุณภาพมาเอาไปแล้วครับ <laughs> ในสำนีนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ นี่เราหมานอยู่นะครับ เราไม่ใช่ว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่ กุ้งนะครับ ทดสอบบ้างครับ เหยื่อหัวอาหารปลาดุกนะครับ หัวอาหารไก่น้อย แล้วก็รำคั่วนะครับ นี่หลายครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ มาเบิ่งกันใหม่มื้อหลังครับ หายเนาะ น้าเอเนาะ คงจะเอาขึ้นไม่ได้เนาะ
ได้แอมมันแล้วมันอย่างนี้ไม่กี่เรื่องโจรกระจอกเลย
<laughs> โจรกระจอก บ่ได้หลงหม่องครับ แต่ว่าหาบ่เจอครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ ลำลากันคลิปนี้เนาะ ครับ บรรยากาศนี้ครับ สวัสดีครับ